สวัสดีครับ วันนี้ ผม เบ่งนะครับ วันนี้จะมาเล่น เกมเศรษฐีนะครับ จะมารวมการ์ดนะครับ รวมกัน S กับ S นะครับ เอาการ์ด S บวกนะครับ เอาการ์ด S กับ S รวมการ์ดเป็นการ์ด S บวกนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะได้การ์ดอะไรนะครับ แล้วก็เข้าเกมก่อนเลยนะครับ ต้องใช้เงินในการบวกด้วยนะครับ 200,000 บาท ตอนนี้ผมก็มีแล้วนะครับ 220,000 นะครับ ตรงตัวละครเลย แล้วตรงรวมการ์ด ครับ โมนา2ตัวครับ นะครับผม กดเลยนะครับ นะครับ งั้น ได้นานาครับ อะไรเนี่ย ซื้ออีกครั้ง จำกัด1ครั้ง 400 เพชร ผมมีเพชรถึงพันนั้นแล้วครับ อะไรเมื่อปิดการ์ดไม่สามารถรวมการ์ดได้อีก ได้ครับ ใช้งานเลย นานา S บวกนะครับ ผมได้นานา S บวก นะครับ นี่คือไอ้ตุ๊กตาหมีเพิ่มค่าผ่านจากทรัพย์ของจอง ถ้าเอฟเฟกต์ของ S บวก กับ G ข้างล่างเหมือนกัน เอฟเฟกต์จะไม่รวมกัน ครับ ผมก็ขอปิดคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ